รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวี 4Z ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
บริษัทสตรองซอสประเทศไทยจำกัดผู้ให้บริการด้านธุรกิจร้านอาหาร และภัตตาคารชั้นนำของเมืองไทย จับกระแสตลาดเอาใจผู้รักการกินฮอตพอตด้วยการเปิดตัว Beauty in The Pot ร้านฮอตพอตเพื่อสุขภาพและความงามชื่อดังจากประเทศสิงคโปร์ สาขาแรกของประเทศไทย ใจกลางย่านพระราม 9 อย่างเป็นทางการ ชูคอนเซปต์ อร่อยฟินไม่ต้องบินไปกินถึงสิงคโปร์ เพื่อส่งมอบประสบการณ์ใหม่ของการรับประทานฮอตพอตรูปแบบใหม่ พร้อมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นักกินด้วยเมนูอาหารรสชาติต้นตำรับ โดยภายในงานมีการเปิดร้านมีฟ้าใสปวินสุดา อินมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ร่วมพูดคุยแชร์เคล็ดลับการดูแลสุขภาพและเมนูที่ชื่นชอบ ณ ชั้น G โรงแรมซัมเมอร์เซสพระราม 9 กรุงเทพ
เหมือนอย่างที่ทราบนะคะว่า Beauty in the Pot เนี่ยเป็นแบรนด์มาจากสิงคโปร์นะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็น Beauty in the Pot ชื่อเขาค่อนข้างมีความหมายลึกซึ้งค่ะ Beauty in the Pot สิ่งที่โบมองว่า Beauty เนี่ยนอกจากความสวยงามจากภายนอกแล้วมันยังเป็นความสวยงามจากภายใน ในมุมของฝั่งของผู้สร้างผู้เจ้าของแบรนด์นะคะ เรามองว่าเราอยากให้ลูกค้าค่ะได้ทานอาหารสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เหมือนความสวยงามทุกอย่างที่อยู่ในหม้อนะคะ เราก็เลยรังสรรค์อาหารวัตถุดิบทุกอย่างถึงความตั้งใจของเราเชฟทุกอย่างปั้นด้วยมือ เราไม่มีอะไรที่เราซื้อสำเร็จรูปมาเลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเหมือนคนในครอบครัวเราค่ะ ที่มาทานอาหารที่บ้านเราเหมือนเราทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่ทาน และได้ทานสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เหมือนน้ำซุปของเราที่เรารังสรรค์ทำซุป signature ทุกซุปที่มีรสชาติแตกต่างกัน และก็มาจากวัตถุดิบที่แตกต่างกันในวัตถุดิบที่ดีที่สุดว่าลูกค้ามาทานแล้ว เออ อันนี้แหละ Beauty in the Pot จริงๆ
จริงๆแล้วอะค่ะตัว Beauty in the Pot เองอะค่ะด้วยความที่เขามีแบบความดีงามในเรื่องของอาหารสถานที่บริการอะไรเนี่ยค่อนข้างครบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ในมุมของการตลาดอะค่ะหน้าที่ของเราคือจะทำยังไงที่ให้เกิดการรับรู้ใช่ไหมคะแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเราเรียกว่าเป็น sincere marketing คือเรามีทุกอย่างที่เราพูดที่เราบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราก็คือแค่สร้างการรับรู้ให้คนเนี่ยเข้ามาผ่านรีวิวผ่านบล็อกเกอร์ผ่านอินฟลูเอนเซอร์นะคะแล้วพอหลาย ๆ ท่านเนี่ยพอได้เข้ามาทานแล้วเนี่ยครั้งแรกเข้ามาทานเนี่ย สิ่งแรกหลาย ๆ ที่หลาย ๆ คนพูดคืออยากพาคุณพ่อคุณแม่มาทาน อยากพาครอบครัวมาทาน แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยมาเองแล้วแทบจะไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่ช่วยได้มาก ๆ เลยก็คือตัวลูกค้าเองอะค่ะ ลูกค้าเวลาที่พอมาทานแล้วค่ะ ลูกค้าเช็คอิน ลูกค้ารีวิว ลูกค้าบอกต่อทำให้เกิดการบอกต่อเกิด word of mouth เยอะมากนะคะ รวมถึง พี่ๆที่เป็นรีวิว เรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ แล้วก็นักชิมหลาย ๆ คนนะคะที่เข้ามาแล้วก็มารีวิว ข้อดีคือ พูดจากใจเลยอะค่ะ แล้วคือเขาทานแล้วเขาอร่อย แล้วความอร่อยเนี่ยเขารู้ว่าเฮ้ยมันเกิดจากการปรุงที่เหมือนกับวัฒนธรรมการปรุงของคนจีนเลยนะ ที่เหมือนกับคนจีนบรรพบุรุษเขาทำให้ลูกหลานทานเพื่อที่จะบำรุงสุขภาพจริงๆ เพราะฉะนั้นพอเขาได้ทานพอเขาได้ทราบเรื่องราวที่เป็น brand story แล้วอะค่ะ การทานของเขาเนี่ยมันทำให้เขารู้ว่าเอ้ยมันอร่อย แล้วมันถูกปรุงอย่างพิถีพิถันจริง ๆ เวลาที่เขาพูดเวลาที่เขาบอกอะค่ะ มันก็เลยทำให้หลาย ๆ คนนะคะได้รู้สึกว่าแบบเอออยากมาทานแล้วพอมาทานแล้วอะค่ะ ก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ อร่อยจริง ๆ แล้วก็ดีต่อสุขภาพจริง ๆ คอลลาเจนก็ช่วยจริง ๆ แล้วคอลลาเจนที่ได้ก็เป็นคอลลาเจนที่เราผ่านการเคี่ยวน้ำซุปจากกระดูกจริง ๆ ที่เป็นคอลลาเจนแล้วเพื่อบำรุงสุขภาพจริง ๆบำรุงผิวพรรณจริง ๆ เราก็เลยสามารถที่จะบอกได้อย่างเต็มที่ว่าเราเป็นฮอตพอตเพื่อสุขภาพและความงามจริง ๆ นะคะ
โอ้โฮ อร่อยจริงๆ จะพูดว่าแบบไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ต้องมาลองเองนะคะ ห้ามพลาด เพราะว่าไม่ว่าจะเมนูไหนซุปแบบไหนนะคะ คืออร่อยหมดเลยค่ะ แล้วก็มีครบทุกรสชาติ มีอย่างที่บอกค่ะ มีให้เลือก 6 ซุปนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากคอลลาเจน มี tomato มะเขือเทศ มีมะพร้าว มีเสี่ยวล่านะคะ มีในเรื่องของเห็ด vegetarian นะคะ เหมาะกับใครที่แบบว่าผู้สูงอายุด้วยอะไรแบบนี้ จะเป็น feel แบบ Chinese herb นิดนึง แล้วก็มีถูกต้องค่ะ
ไก่แช่เหล้า
ไก่แช่เหล้าค่ะ จริงๆ best seller เมื่อกี้ก็คือชอบ ทั้งเกือบทั้งหมดเลยนะคะฟ้าใสจะชอบของคอลลาเจนนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็มะพร้าวค่ะ 3 อันเลย เพราะว่ามันจะมี feel ไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็จากประสบการณ์จริงนะ ปกติฟ้าใสเป็นคนที่จริงๆแล้วอะไม่ค่อยชอบมะเขือเทศด้วยซ้ำแล้ว แปลกใจคือน้ำมะเขือเทศนี่แหละค่ะคืออร่อยมาก แล้วก็แบบมันไม่มีกลิ่นของมะเขือเทศ แต่ว่าแบบรู้สึกว่านี่คือรสชาติมะเขือเทศ คือรู้เลยว่านี่คือได้ nutrition ที่ดีในร่างกายเลยค่ะ ใช่ อันนี้คือสุขภาพดีจริงอ่ะสวยก็จริง อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้มด้วยก็คือดีด้วย แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดคือการใส่ใจรายละเอียดค่ะ ใส่ใจในเรื่องของวัตถุดิบ ใส่ใจในเรื่องของการเลือก ใส่ใจในแนะนำด้วยว่าเนี่ยถ้าเกิดอยากจะให้เป็น golden cooking ratio ให้แบบอร่อยที่สุด ก็เนี่ยจะต้อง dip อันนี้นะ3 วิอะไรแบบเนี้ยคือชอบมากเลยค่ะในทุกอย่างที่ได้ประสบการณ์ที่นี่ค่ะ
Beauty in the Pot นะคะ ตั้งอยู่ที่โรงแรม Somerset พระราม 9 นะคะ บนถนนรัชดาค่ะ เปิด 11 โมงเช้าค่ะ ถึงlast order 4ทุ่มครึ่งค่ะลูกค้าสามารถ
เปิดถึงเที่ยงคืน
นั่งทานได้ถึงเที่ยงคืน
ก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับฉลองสาขาแรกของประเทศไทยนะคะทานครบ 2,000 บาทนะคะจะได้เมนู ที่เป็นลูกชิ้น handmade รวมนะคะ1 ที่นะคะก็วันนี้ถึงวันที่
ค่ะ
31 มีนาคมนี้นะคะมาเชิญมาทานจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราพูดค่ะคืออะไร
ต้องรีบ book นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องจองล่วงหน้าหลาย ๆ เดือน
ค่ะถ้างั้นฝากช่องทางการติดต่อนะคะเรามีโซเชียลมีเดียนะคะเป็น Facebook นะคะ Beauty in the Pot TH นะคะแล้วก็ทาง Instagram นะคะ beautyinthepot.th นะคะแล้วก็ทาง Line OA ค่ะเป็น @beautyinthepot ค่ะ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ